DDEED SHOP ขายสัตว์เลี้ยงและของในเกม Grow a Garden รับกด game pass ทุกอย่างในเกม เติม Robux แท้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับผมบอน OnlyB เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Grow Garden นะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาสุ่ม seed pack นะครับก็คือยอดของผมเนี่ยณปัจจุบันนะครับตอนเนี้ยตัวนี้นะครับมีแค่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับแต่ว่าผมฟาร์มอีกสองตัวนะครับยอดประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ บวกบวกๆนะครับไม่แน่ใจว่าหนึ่งร้อยสิบเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเท่าไหร่นั่นแหละนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเออจะลองมาเปิดดูนะครับก็วิธีการหาไอตัว seed อ่า Night seed pack นะครับ นะก็วิธีการหามีสองทางนะครับก็คือว่า เราเนี่ยสามารถหาได้จากการที่เราใส่แต้มลงไปที่ไอ้นกฮูกตัวนี้นะครับแล้วก็มันก็จะได้ของตาม reward ต่างๆนะครับเนี่ยก็จะได้ตั้งอ่าตั้งแต่ตัวแพ็ค ที่ได้แต้มยี่สิบนะครับแต้มหนึ่งร้อยสามสิบก็ได้อีกใช่ไหมแล้วก็แต้มสองร้อยแต้มสองร้อยหกสิบนะครับสามร้อยห้าสิบแล้วก็สามร้อยเก้าสิบนะครับตามลำดับเลยนะทุกคน แล้วอีกวิธีหนึ่งนะครับก็จะซื้อได้จากพวกบัตร Moon นะครับหรือว่า Night Moon ทั้งหลายนะครับมันก็จะขึ้นตรงเนี้ยณปัจจุบันนะครับณปัจจุบันที่ผมเล่นนะ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับเนี่ยผมก็ไม่ได้มีให้ดูนะแต่ว่ามันจะมาทุกๆก็คือเนี่ยมันจะนับเลยนะครับว่าอีกสิบห้าทีในอ่าพวก Night Event จะมาแล้วนั่นเองนะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้ก็ถ้าใครโชคดีก็ได้บัตร Moon นะครับถ้าใครโชคร้ายหน่อยนะครับตอนนั้นเซิร์ฟโชคร้าย <laughs> ทั้งเพราะว่าตอนเนี้ยมันมันสุ่มไปทั้งเซิร์ฟนะครับทั้งเซิร์ฟจะเหมือนกันหมดนะถ้าในเซิร์ฟนั้นจะมีคนอยู่นะครับมันก็จะสุ่มนะครับว่า จะเกิดเป็น Night Moon หรือ Blood Moon นั่นเองนะครับวิธีการหาก็มีสองทางเนี่ยนะครับแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือซื้อนะครับเนี่ยก็ สิบอันนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า Robux ก็ตึงอยู่นะครับรางวัลที่เราอยากได้เนี่ยเราอยากได้ก็คือ Moon Blosssam นั่นเองนะครับอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเห็นเขาว่ากันว่านะนี่ผมไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนนะครับเขาว่ากันว่า Moon Blosssam เนี่ยนะครับมัน เอ่อถ้าเป็นถ้าเป็นตัว Night seed ตัวเนี้ยนะครับเอ่อสมุดที่ได้ฟรีเนี่ยนะครับ เนี่ยสมุดที่ได้ฟรีจากไอ้พวกเนี้ยนะครับมันโอกาสมันไม่เท่าตัว ตัวนี้นะครับตัวนี้ ซึ่งอันเนี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเห็นเขาบอกว่าเห็นเขาว่ากันว่านะตัว ที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับ มันได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้แต่ผมไม่มั่นใจนะไม่แม่นในข้อมูลนะครับแต่ว่าก็เขาว่ากันว่ามาอย่างนี้นะครับมาเดี๋ยวเราเริ่มเปิดกันเลยทุกคนเดี๋ยวเริ่มเปิดกันแบบไวๆเลยนะทุกคนเพราะมันมีเจ็ดสิบไงค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดแล้วจะ skip ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคไปกันเลย โอ้โหทุกคนใกล้มาก Moon Blosssam เมื่อกี้ โอ้โห ไม่ออกเลย อืม อ่ะ โอ้โหทุกคนใกล้มาก Moon Blosssam โอ้โหตอนนี้ใช้มาประมาณ ได้เจ็ดสิบอันนะครับ ตอนนี้ใช้สามสิบแล้วนะครับ ก็ตึงอยู่นะ ไม่ออกเลยนะ แต่ใกล้มากครับ อีกแถวเดียวเองอะจะ Moon Blosssam แล้วอะโอ้โห แม่งไม่ออกเลยอะ เกินไปพี่ชาย ตอนนี้ก็เหลือ สิบ อันสุดท้ายนะครับ สำหรับตัวแรกนะ เจ็ดสิบ อันนะครับ ตอนนี้เหลือ สิบ อันละ ก็บอกตรงๆว่าเฉียดเฉียดนะครับ แต่ว่าก็ไม่ออกเลย ตึงเปี้ยะนะครับ Moon Blosssam ไม่ออกเลยครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แน่นอนหรือเปล่า <laughs> ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือมันก็เยอะอยู่นะครับ แต่ก็ตอนนี้เหลือห้าแล้วมา เดี๋ยวดูให้จบเลยนะทุกคน เอ่อ Moon Blos Moon Blosssam นี่แม่งแบบเหนียวมากนะ แต่คือถ้าได้ทีนี่คือแบบว่าแจ้งเกิดเลยนะครับ แจ้งเกิดเลย ส่วนใหญ่ปะเนี่ย Moon Blosssam ครับ มันก็พอจะอยู่ในแถว แต่ว่ามีข้างๆแค่หนึ่งชิ้นเองนะ โอเคครับ ก็ผลประกอบการนะครับ ก็ เจ็ดสิบ อัน ตอนนี้นะครับ ตัวแรกไม่ได้อะไรเลยนะทุกคน ไม่ได้เลยนะ ผลประกอบการก็ตามนี้เลยครับ ไป เต็มไปหมดเลย อะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย โห แม่งเต็มไปหมดเลย <laughs> ถ้าเอาไปรวมกันได้ Moon Blosssam ได้แล้วมั้งเนี่ย ไป เดี๋ยวเราไปอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมโอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ OnlyB สอง ที่คุณเคยนะครับ มา ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ หกสิบ แพ็คนะครับ มา ผมเคลียร์แป๊บนึงนะ จะได้ดูกันชัดๆนะครับ หกสิบ แพ็ค ไป โกเลยนะครับ ไม่เสียเวลานะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้วนะครับ สามสิบ อันแล้วนะทุกคนแม่งไม่ออกเลยนะออกแต่อะไรก็ไม่รู้ โคตรท้อนะโคตรท้อครับ ตอนนี้ก็คือรวมกันเป็นร้อยอันแล้วนะครับ เป็นร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่ออกนะ เดี๋ยวรอดูว่าอีกจะออกหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอจบวันนี้ก่อนนะครับ โอ้ผมก็ท้อเริ่มท้อแล้วอะ เก็บขนาดนี้ยังไม่ได้ Moon Blosssam อะเหนื่อยนะเอาเลย ตอนนี้เข้าอยู่ช่วงสิบอันสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ผมบอกเลยตรงๆนะผมไม่เห็น Moon Blosssam เฉียดเลยนะรอบเนี้ยไม่มีเฉียดแบบข้างๆหรือว่าแบบ ใกล้ๆเลยนะทุกคนคือแบบบอกเลยว่ารอบเนี้ยคือ ถือว่า เค็มอะครับเค็มปีเลย <laughs> เพราะว่าตั้งแต่เปิดมาประมาณหกสิบกว่าอันเนี่ยไม่ออกเลยนะทุกคนคือไม่ออกไม่พอคือเฉียดเฉียดยังไม่มีเลยนะครับ ถือว่าตึงมากนะ คือ rate ผมไม่รู้ rate มันมันมันปรับหรือเปล่าหรือว่ามันไปไกลขนาดไหนนะครับณปัจจุบันนะ เอาแหลกแหลกนะครับแหลกโอเค หมดแล้วนะครับเกลี้ยงอ๋อเหลืออันนึงนะครับไปไปกันต่อโอเคไม่ออกนะครับ เกลือนะครับเกลือสุดๆเลยนะครับไปเดี๋ยวไปดูผลประกอบการนะครับก็ได้อันนี้มานะสิบแปดอันนะครับแล้วก็ตัวนี้ที่เป็น mythic ใช่ไหม แล้วก็พวกนี้นะครับปกติไม่มี Blosssam หลุดมาทั้งนั้นนะครับ <laughs> ไอหนึ่งหนึ่งอันเนี่ยนึกอยากจะให้เป็น Blosssam นะแต่ว่าก็ไม่ใช่นะครับโคตรแย่นะไปเดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันเลยนะทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับตัวไก่ของผมอีกหนึ่งตัวนะครับอ่ะตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ห้าสิบสามแพ็คนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะห้าสิบสามตอนนี้อยู่ที่ประมาณร้อย ร้อยสามสิบนะครับยังไม่ออกเลยสักตัวนะทุกคน ไข่ไข่ฟักยังเฮ้ย ไข่ไม่ฟักเลยอะนะครับไปเดี๋ยวไปลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมตั้งนะโมเดี๋ยวผมไปเปิดข้างบนหรือเปล่าเราอาจจะอยู่ต่ำเกินไป นะเดี๋ยวลองเปิดแบบเอาก่อนเว้ย สักทีเออเราแบบอยู่ต่ำเกินหรือเปล่า เออต้องอยู่เปิดสูงๆหรือเปล่าเป็นสูตรของทางร้าน เฮ้ยเฮ้ยขึ้นหน่อยพี่ขึ้นขอขึ้นหน่อย เอาขึ้นไม่ได้ครับ อ๋อ ต้องกระโดดไปทางนี้อ่ะ โอเค อ่ะ มา อยู่สูงสูงละ ตอนนี้นะครับ มา ขอเปิดซะหน่อยเว้ย ต้องได้บ้างแหละ หูจะสองร้อยนะเว้ย ถ้าไม่ออกนี่คือแบบเคืองนะ ไม่เอาเฉียดนะ เอาออกเลยนะ ตอนเนี้ย ห้าสิบอัน อีกห้าสิบอันนะ ไม่ออกก็คือ แทบจะทุบ ทุบคอมทิ้งอะไรอย่างงี้เลย ห้าสิบอันนี่คือเยอะมากนะสำหรับผมอะ ร้อยกว่าอันยังไม่ออกนะครับ ห้าสิบอัน ไม่รู้จะออกหรือเปล่า <laughs> ตัวนี้คือไม่เคยเปิดเลยนะเนี่ย มันเลยได้แบบเป็น เป็นแบบเมล็ดเยอะนะครับ เมล็ดมันจะขึ้นตรงนี้เพราะไม่เคยเปิดเลยสักครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ได้ ก็ได้แบบรับขวัญแล้วนะครับ รับขวัญเลยนะ ผมสคริปต์คือให้มันเร็วไง เออ เพราะมันมีเยอะใช่ปะ <laughs> แต่แม่ง โอ้โห โคตรเค็มเลยอะ เค็มเกินอะ โอ้จะไม่ออกจริงๆหรอวะไอ้หนุ่ม หืม เค็มปิด <laughs> Moon Blossom คือแบบ คือแต่เข้าใจครับว่า Moon Blosssam อ่ะ มันตั้งตัวได้เลยครับ คือสมมุติว่าคุณมีปุ๊บอะ คุณแบบ เหมือนอารมณ์เหมือนถ้าเป็นแบบพวก เอ่อ เอ เอ อะไรเงี้ย ก็คือได้ศูนย์หนึ่งอ่ะ เออ ใช่ไหม คือมันตั้งตัวได้เลยนะครับ แต่ว่าคิดว่าแพ็คอันเนี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่า ไอ้ สองจุดห้า ผมว่าไม่น่าจริงแหละ เพราะว่าผมเปิดเกือบสองร้อยอันยังไม่ออกเลยอ่ะ เออ ไม่ ไม่ ไม่น่าใช่อะ <laughs> หรือว่าดวงผมเกลือวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า อื้อหือ มันตึงจริงนะ เปิดร้อยเกือบ เกือบร้อย เกือบสองร้อยอันนะครับ ร้อยแปดสิบกว่าๆนะ เกือบสองร้อยนะครับ เปิดมาแบบเปิดอย่างเดียว สคริปต์อย่างเดียวเนี่ยจะยี่สิบนาทีละ ยังไม่ออกเลยอะ อัดอั้นเฉย คือมันได้แต่ตัวเนี้ย mythic นะครับ ได้แต่ระดับ mythic แล้วมันก็ไม่ได้ดีเลยนะไอตัวเนี้ย คือมันออกแค่ผลเดียวนะครับ ถามว่าแย่ไหม ผมว่ามันก็ไม่ดีครับ มันไม่แย่แต่มันไม่ดี คือมันติดที่ว่ามันออกผลเดียวนะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างแพงนะ ถ้าได้ลูกใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ได้ลูกใหญ่ติดโกลเด้นติดอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างแพงนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยเหลืออีก สิบห้า อันสุดท้ายนะทุกคน ตอนนี้ไม่ออกเลยนะครับ ออกมากสุดก็คือ mythic นะ mythic โอกาส แต่ผมขอดู ลงไปดูนะครับ ข้างบนก็จะไม่รอดละ ข้างล่างก็ไม่ได้ หรือต้องวนอันนี้ครบสามรอบอะ ขอสักหน่อยอะ วนวนวนเปิด วนเปิด ขอดูตารางครับ เอ่อ อันนี้อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ หนอ ไม่แปลกนะครับ นี่ สองเปอร์เซ็นต์ นะ ค่อนข้างน้อย อันนี้คืออิงตามตรงนี้เลยนะ ผมก็ไม่อยากคิดไปเองนะครับ ไป ไปต่อนี่จะวนเลย วนเลย เฮ้ย โอ้โห ใกล้มาก Moon Blossom อื้อหือ แต่ไม่ได้ไง <laughs> แค่ใกล้แต่ไม่ได้ ไม่เอาใกล้ เอาได้เลย เฮ้ย สงสัยจะ สงสัยจะมาว่ะ สงสัยจะมาว่ะ ต้องวนว่ะ ต้องวน วน วน เดินวน เดินวนว่ะ โอ้ย ลูกพ่อมาเถอะ จะสองร้อยแล้ว อันแรกอะเจ็ดสิบนะ อันที่สองหกสิบนะครับ แล้วก็อันนี้อีกประมาณห้าสิบกว่าๆจะสองร้อยแล้วนะ ลูกก็ อีกสามอันสุดท้ายทุกคนมาลุ้นกันนะครับ จะได้หรือเปล่า ผมเดินวนเลย เดินวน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  โอ้ย ลุ้นหน่อยไหมช้าๆหน่อย ใจมันแป้วนะครับ วนลูกว่าวนเข้าไป วนเข้าไป Moon Blosssam นี่แบบไม่เฉียดเลยนะทุกคน อันสุดท้ายละ มา กระโดดเหยียบหัวนกได้ไหมแหมมันไส้ว่ะ อึอึ อึ อืดขออีกทีนึง Moon Blosssam Moon Blosssam ไม่มีนะครับ ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นนะ ผลประกอบการก็คือตัว Star Fruit นะครับ ใช่ไหม Star Fruit นะครับหนึ่งอัน เอ้ยห้าอันนะครับ แล้วก็นี่ตัวนี้อะไรก็ไม่รู้นี่ มิ้นนะครับ มิ้นได้มาห้าอันนะ ก็ไอตัวที่ ที่แพงที่สุดนะครับ ก็คือนี้ใช่ไหม อันนี้ได้มาสองอันนะครับ ก็ตามเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่า Blosssam ไม่ออกนะครับ ถือว่าแย่ <laughs> ถือว่าเค็มนะ เค็มจัดเลยอะ เพราะว่าผม เอ่อ เห็นน้องในดิสมาบอกนะครับว่า สามร้อยอันอะ มันได้ เขาได้แค่อันเดียวเว้ย ตอนเนี้ยผมครึ่งหนึ่งของเขาแล้วครับ ครึ่งหนึ่งอะ <laughs> ยังไม่ออกเลยอะ เออ ก็เก็บต่อไป พยายามต่อไปนะ เพราะว่าตอนเนี้ยกิจยังเหลือเวลาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ตอนนี้ผมจำไม่ผิดมันเหลืออีกห้า สี่ สาม ไม่ใช่ <laughs> เอ่อ ตอนนี้มันเหลืออีก เนี่ยครับ มันจะขึ้นอย่างเงี้ยที่ผมบอกนะ เนี่ยมันจะขึ้นมาเงี้ย แล้วมันก็จะขายนะครับ จะขายเนี่ยนี่ตัวนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ขายนะครับ ก็จะมีของหลายอย่างให้ซื้อนะ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่มีทุกอย่างครบแล้วนะครับ อย่างพวกของอะไรเงี้ยครบหมดแล้วนะ ผมแนะนำให้ซื้อแค่ไข่นะครับ แล้วก็ตัวแพ็กซีดนะครับ แล้วก็ Moon Melon นะ ตัวนี้นะครับ ที่ฝนดาวตกใช่ไหมนะครับ แล้วก็ตัวบัตรกีวีพอนะ ไอตัวนี้ไม่ต้องไปซื้อนะครับ เพราะว่าไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ บัตรกีวีดีกว่านะครับ เก็บไว้เยอะๆ แล้วก็พวกตัวเนี้ย ไอตัวนกฮูกนะ ฮูกแดงนะครับ เก็บไว้นะครับ ก็ถามว่ายากไหมนะ ผมบอกเลยว่าก็ตึงอยู่นะเนี่ย เพราะว่ารอบหนึ่งอะถ้าถ้าทำครบใช่ไหม อันนี้ก็สอง สี่นะครับ ห้า หก ใช่ไหม เจ็ดนะ แล้วก็ เอ่อ ได้สิบสองนะครับ คือรอบหนึ่งได้สิบสองนะครับ เท่ากับว่าผมมาวนมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็ยังไม่ออกนะ ถือว่าตึงไหม ผมว่ามันก็ค่อนข้างตึงอะ อย่างเงี้ย ซื้อไปเลยนะครับ แล้วก็ไอสตาร์ เนี่ยเนี่ย ไอสตาร์เนี่ยก็ซื้อนะ ไอพวกนี้ อันเนี้ยไม่ ไม่ ถ้าสมมุติว่าของครบเยอะ เยอะแล้วไม่ต้องไปซื้อนะ ผมแนะนำนะครับ ที่เหลือก็ซื้อๆไปเลยนะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่นะ cosmetic อยากได้ก็ซื้อนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็บอกเลยว่าโคตรเกลือนะครับ เกลือ แต่ว่ายังดีที่ได้บัตรมานะ บัตร Moon มานะ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจในการเติม Robux นะครับ หรือว่าซื้อขายของอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถสนับสนุนช่องนะครับ โดยการที่เข้าไปซื้อผ่านลิงก์ข้างล่างได้นะครับ ผมก็จะช่วยสนับสนุนช่องอีกทางหนึ่งนะครับ ให้ซ่อนให้ช่องมีสปอนนะครับ ผมก็ขอบคุณมากนะทุกคน ขอบคุณมากนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม